ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลับวงในลาวพัฒนาต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นว่างวดนี้ขอแก้มือได้พี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สามสิบเมษายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่เก้า ห้าเก้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดก่อนนะพี่น้อง งวดก่อนเดี๋ยวพ่อแต้มจะอ่อนหลังให้เบิ่งนะพี่น้องเด้องวดงวดก่อนนะพี่น้องเนาะงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะพี่น้อง เมษายนหกแปดนี่ เลขลับวงในลาวพี่น้องที่ออกศูนย์สองจำได้บ่ครับ ศูนย์สอง เก้าห้ามันมาออกงวดมือวันมือวัน มือวันพุธนะพี่น้อง <laughs> อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับเอาให้เบิ่งมาออกย้อนหลังอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ งวดวันพุธที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปดลาวเลขลับวงในลาวพัฒนา บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้า สี่กับห้ากับมาหาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่มีเก่า ใช่ไหมครับห้าเจ็ดห้าศูนย์ แต่ว่าเลขวิ่งถือว่าบ่บ่หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับตัววิ่งก็ถือว่า มานะครับอาจารย์ว่างวดนี้ขอแก้มือได้พี่น้องเด้อ ครับ เอาแก้มือสำเร็จบ่ ถ้าเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับแก้มือกันพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับแปดนะครับ ครับนี่คือชุดวินนะพี่น้อง สามศูนย์เจ็ดแปดนะครับ ครับวินเอาในนี่ก็ได้ได้พี่น้องนะ แต่ว่าวันนี้พวกผมอาจารย์มาจับคู่มาให้พี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์นะครับ แปด แปดสาม แปดศูนย์นะครับ ครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับมักตัวใดชอบตัวใดนะพี่น้องเนาะ เอา กลับตัวด้วยนะพี่น้อง ครับ เลือจังมันพี่น้องเลือแปดเจ็ดเจ็ดแปด แม่นบ่พี่น้อง ศูนย์สามสามศูนย์ ขันจับเบิดกูโตเนาะพี่น้องเนาะแต่อาจารย์เพิ่นจับให้มาซ้ำนี่แหละพี่น้อง หาจังได้ก็ว่าขอแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เขาขอให้ปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เลย ครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่งหาตัวเดียว ขาดเก้า นะครับ เอามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดเลขลับวงในลาวพัฒนาบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับชุดวิ่งสามศูนย์เจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะ เอาจับคู่ให้มีเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์แปดสามแปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขสี่หางพี่น้อง ครับคอยเขาคอยให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณอะไรนะครับเด้ออาจารย์ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับเลขลาวพัฒนา เอาพี่น้องมักชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม